พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมื้อนี้ก็ตามแม่ดาวเนาะค่ะเลขธูปหลังวันพระเนาะค่ะ
หนึ่งปีไม่หลุดใช่ไหม
หนึ่งปียังไม่หยุดนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะค่ะเนาะเขามาสองงวดติดสำหรับแม่ดาวนะคะ FC ก็รอกันหลายเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลจ้า
จ้าหวัดดีจ้าแม่ดาว
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
โอ้ย ฝันดีบ่จ้างวดเนี่ย
โอ้ แม่ก็ฝันอยู่เมื่อเมื่อวันที่สอง แม่ไปอุดรมาแม่ไปทำบุญให้บรรพบุรุษเนาะ
ครับ
ค่ะ
กลับมาฮอดบ้านแล้วฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เจ็ดร้อยบาท
โอ้
มือมือแม่ไปเมื่อวันที่สองยามมื้อเช้าเนาะยามก็นอนก็เป็นวันที่สามหม
จ้า มาอุดรนี่บ่จ้า
จ้าไปอุดร
โอ้ยบ่โทรหาเบิกทรัพย์แหน่เบิกทรัพย์สิได้ไปหา
แม่ก็เลยกลับมาฮอดบ้านละฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เขาว่าเอาแม่ว่าสั่นสงสัยบรรพบุรุษละหนูเอาเงินมาให้แม่ว่าสั่นเจ็ดร้อยที่แม่ให้หนูแต่ก่อนน่ะว่าซั่นอันนี้ความฝันเนาะกับแบ่งห้าร้อยแบ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งร้อยสองแบ่งเป็นเจ็ดร้อยสองใบ
อืม คือไปอันทำบุญอยู่อยู่ไสกว่าค่ะ
อุดรจ้ะ
อ่ะบัดนี้บรรพบุรุษของแม่ดาวบ่จ้านำเข้าฝัน
อันเป็นบรรพบุรุษเพราะว่าแม่อธิษฐานหันให้ชาวโลกแม่อธิษฐานให้บรรพบุรุษชาวโลกนะให้มันรับเอาเด้แล้วก็แต่ว่าแม่ก็ แม่ก็ทำบุญให้พ่อให้แม่นั่นล่ะ
จ้าเพิ่นได้เข้าฝันเลย
จ้าก็เลย เพิ่นหันกับประมาณอายุประมาณสามสิบกว่านี่ล่ะผู้หญิง
จ้า
ไปอันมาฝันม่านแม่ฝันเห็นน่ะ แล้วเพิ่นเอาเงินให้ว่าเอาแม่ หนูเอาเงินให้แม่ว่าซั่นอันขอบคุณเด้อที่แม่เอาเงินให้หนูว่าซั่น
อืม เท่าใดล่ะแม่เพิ่นเอาให้
ฉะนั้นแม่ ให้เจ็ดร้อยจ้ะ
เจ็ดร้อยบาท
จ้าแล้วก็แบ่งหาร้อยแบ่งหนึ่งแบ่งร้อยสองใบ
อืม
ฝันดีอยู่มื้อแรงนี่ก็สิเบิ่งในเสียงเลขแม่ก็สิบ่ฝันดีอยู่บ่เพราะว่าจุดธูปมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่ก็ความฝันเนาะ
ครับผม
แบ่งห้าร้อยแบ่งหนึ่ง แบ่งร้อยสองใบ
จ้า จ้าจังจังว่าเลขแม่คันแม่เลขจุดธูปแม่มันมาสอบเป็นเลขบนแหม่บ่แม่ซ้อมเบิ่งบ่เป็นลางจักเที่ย
อื อืม
แม่จุดธูปนะสิซ้อมซ้อมมามันจะเข้าแต่บน
เอ้า แบงค์ 500นี่มันสิบ่50บ่ล่ะแม่
อืม
จังว่าล่ะหาศูนย์บางคนก็ตีหาสองแม่ไปแก้ความฝันจงฝัน
52 50 520บ่
จ้าอันอันนี้อันกับความฝันเนาะ
เป็น จ้า เป็นปริศนาอยู่เดะ
จ้า
เขาเจ้าก็ตี50 520คือกันบ่แม่
จ้า
อืม FC ตีเอาเด้อค่ะ
อันนี้ก็ความฝัน
ความฝัน
จ้าฝัน อันนี้ฝันก็ฝันว่ามันฝันดีอยู่เพราะว่าแม่ไปทำบุญให้ไอ้ทำบรรพบุรุษละเมื่อนั้นเมื่อวันที่สองเมื่อวันอาทิตย์นั้นแม่เขาอุดร
ค่ะ
เพราะว่าแม่ว่าไว้ให้ถึงเลขเด้อที่ทำบุญบรรพบุรุษแม่ก็เลยเฮ็ดให้สองตระกูลเนาะ
จ้า
ตระกูลแม่หันกับตระกูลตระกูลพ่อหันใส่ซองละพันสี่สิบบาทเฮ็ดสองตระกูล
อืม คือ
นะฮอดบ้านมื้อแลงก็มาฝันนั่นล่ะว่าเขาเอาเงินให้นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เว้าสู่หมู่ฟังอยู่หมู่ว่าบ่แม่นอัน52บ่ซั่นบางคนก็ว่าบ่แม่น50บ่โอ้
อืม
คนกับความฝันแก้สู่กันฟังหั่นดอก
ค่ะ
จ้าแล้วก็
วัน วัน
แม่ก็จุดธูปมื้อเช้านี่ล่ะ
วันพระบ่แม่ มื้อวาน มื้อเช้าเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้ค่ะวันพระ
โอ้ มื้อนี้ มื้อนี้แม่ก็เลยจุดธูปมื้อเช้า
ค่ะอันอันแม่ไปวัดมาก็เลยจุด
อืม
ไปวัดมาก็เลยจุดมาฮอดบ้านก็เลยจุด มันก็แม่ก็รุ่นเนาะแม่รุ่น
<laughs>
เก้าอย่างน้อเก้ายังเห็นหัวมาก็เก้าสี่สี่ยังน้อสี่หกบ่น้อสี่หกบ่น้อดอกแม่ว่า
เอ อ ค่ะ แม่ดาวจุดแม่นแม่นเด้เลขธูปนี่
ครับ
จุดเข้าจักงวดแล้วแม่
อันนี้ก็ มันก็เข้ามาพุ่นน่ะเข้าตั้งแต่อีหยังหกสองหกพุ่นน่ะ เข้ามาแต่พุ่นน่ะ
อืม
แม่ ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่แม่กัน แม่ก็จุดเองซื้อเองแล้วก็ลางหมู่ลางเทื่อหมู่เขาบ่อีหลีหมู่เขาบ่ซื้อนำแม่เลยแถวบ้านน่ะบอกเบิด
เออ ก็เลยบ่มีไผทำบุญนำบ่
จ้าล่ะแม่ได้แม่ก็ไปทำบุญเองซะนี่นะ
อ๋อเลยไปเฮ็ดบุญผู้เดียว
จ้า แม่ก็เฮ็ดไปตามแม่ได้นั่นล่ะแล้วก็
จ้า
เมื่อวานนี่ก็ไปวัดพระอาจารย์แล้วบ่พ้อเพิ่นแหมเพิ่นไปโคราช
อืม อืม แม่นค่ะ
เมื่อวานนี่บ่พ้อเพิ่นแม่ก็เลยพากันกลับ ไปกับหมู่หมู่เขารถเก๋งไปเลยไปนำหมู่เขาเมื่อวานนี่ไปกับแม่นิดกับอันหมู่อีกผู้หนึ่งมีรถเก๋งนั่นล่ะ
บัดนี้เลขธูปแม่จุดได้ตัวใดก็จ้า
อันนี้ เลขธูปแม่จุดได้เก้าสี่ศูนย์
อืม
เก้าสี่ศูนย์
เลขทูบจุดได้เก้าสี่ศูนย์
จ้าก็ตัดเลขเอาเนาะแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะ
จ้า
มากันบอก FC มาก็ซื้อเนาะบ่มากันแล้วไปก็ตามธรรมดาแม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ค่ะ ส่วนมากก็เข้าเลขธูปที่แม่จุดเดะเนาะ
จ้า แม่นอยู่
อืม
เก้าสี่ศูนย์นะแม่เนาะ
เอาเลขแล เอาความฝันแด่ซะนี่น่ะจ้ะ
อืม
จ้ะแม่จุดเมื่อเช้านี่ล่ะที่แรกว่าสิจุดมื้อแลงก็เลยเหรอจุดเมื่อเช้านี่ล่ะดอกไปวาดมาแม่ก็เลยจุดนะ
ค่ะ แต่ว่าแม่มีโตมักบ่จ้า
แม่น่ะ แม่แม่อันมากมากหกสี่ศูนย์แหม
อืมกลับหัวให้เราหกสี่ศูนย์อ่ะตัว
หกสี่ศูนย์
อันนี้แม่มากเนาะอันนี้
กลับ จ้า
แม่มากเนาะ
จ้า
แต่แม่นแต่แม่นซื้อขึ้นกับเจ็ดสี่ไปซะนี่นะแต่แม่นซื้อขึ้นนี่ความมากของแม่เนาะ
เจ็ดสี่
ส่วนตัวนะแม่เนาะ
จ้า สองตัวนี้มันบ่เจ็ดสี่
จ้า จ้าหกสี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่ละหกสี่ศูนย์นี่ละ
หกสี่เจ็ดสี่อืมตัดเอาเนาะ
จ้าตัดเอาแล้วก็ตัดปิ้นหัวลงหั่นละปิ้นหัวลงก็เป็นหกสี่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ว่าก็หยิบลอตเตอรี่ไว้หั่นละ
ไปแม่
แม่ยังพันได้ออกไปตลาดเทื่อเมื่อหนาเมื่อไหร่หยิบไว้อยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นแม่ก็เข้าไปตลาดที่พระอาจารย์ยิ่งคนที่มาโรงเรียนพันธาโสมตัวมื้ออื่นนะ
โอ
จ้าเพิ่น้ชวนอยู่จ้า
ครับผม
จ้ะจักสิว่าจังไดขอให้ FC ให้ได้โชค
ค่ะ
ร่วมกันงวดวันที่
เสียดาย
ตุลา
เอองวดนี้ก็เพิ่นก็สิบ่ได้หลายหรือจั่งใดแล้ว อั่นซุเที่ยเพิ่นทำบุญนำเที่ยนี้ก็บ่มีคนฝากทำบุญกับแม่ดาวดอกงวดนี้
จ้า จ้า จ้าจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้าแม่ก็แม่ได้น้อยแม่ก็ทำบุญตามน้อยแหละงวดนี้แม่แม่ได้หลายแม่ก็เลยทำหลาย
จ้า จ้า โอ
สาธุนะแม่เนาะ
้เสียดายเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อนำคันแม่นซื้อนำก็สิทำบุญนำแม่ดาวอยู่
ค่ะขอบคุณจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้า
อ้อ ลืมแหมแม่ดาวแม่ดาวว่าฝันเห็นแม่ยามใดมันออก39เนาะ
จ้าสามเข้าสาม
จั่งแม่น บุญบ่มีหลายจั่งว่า
เดือนนี้
เก้าเก้าสี่ศูนย์นี่ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
สาม จ้าตัดเอาแล้วก็เล่นหกประตูน้ำเนาะ
ครับ ตัดเป็นเก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์อย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะคันมันมันก็เป็นหลายมันก็หลายเนาะแต่แม่ก็เล่นตามนั่นหั่นล่ะแม่ก็ได้
ครับ แม่ ครับเป็นความฝันนะคุณแม่เนาะเป็นความฝันแล้วก็เลขทูบนะครับผม
ถูกเนาะ
ครับ
จ้า
อืมครับก็เป็นแนวทางนะคุณแม่เนาะ
แนวทางคันอันผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะคันถูกก็ดีใจเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ขอโทษเนาะก็แม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ครับผม แต่ก็แม่นนะแม่ <laughs> จุดทูปอ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะคุณแม่ดาวนะครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณแม่ดาวนะครับ FC ครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝันของคุณแม่แล้วก็เป็นจุดเลขทูบเสียงทายเนาะครับคุณแม่ก็มาแบ่งปันให้นะครับ เอายังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ